ยืนถ่ายรูปด้วย
โอเค แจ๋วแจ๋วไป
เออ
อ่ะ
วาง
ลำบากตั้งแต่เด็กแล้วจะรวย
โอ้ยวางเบาๆวางเบาๆ
ยกดีๆนะ
เออวางเบาๆเนาะ
โอ้โห แบบนี้เขาไม่ได้สร้างภาพนะ เขาทำจริงๆ โอ้เออทำจริงๆ นี่นี่นี่โอ้โห ช่วยงานได้แล้ว
ไปช่วยยกต่อช่วยยกต่อปูเอาของ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ได้อันนี้หนักอันนี้นิดๆอ่ะ
เอา อันนี้นิด
ยกสองมือ
โอ้ยไอ้ลาบอ่ะเอาตัวลาบด้วยดิ
โอ้ พี่นอนเก่งมากๆเลย มาดูน้องเล็กก่อนนะ เอ๊ะ แล้วคนนี้ทำอะไรได้ คนนี้ทำอะไรได้ ฮะ ช่วยอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ นั้นทำอะไรได้มั่งคนเนี้ย มีประโยชน์หรือยัง
เอาไปเจ๊
เอออย่างนั้นแหละโอ้โห
ดูพี่นอนทำงานก่อน
เครื่องพังเจ๊ อุ้ย อุ้ย พังหมดแล้วใครทำพัง เอายกไหวเปล่า เอา เออ
เออนี่ยกไม่ไหว
แล้วเนี้ยยกไหวไหม เอา
อ่ายกไหวไป
เอาไป ยกไหวไปเลย
เอาไปวางเอาไปวาง วางเลยวางเบาๆของพังวางเบาๆ
ไม่ไหวก็ไม่ต้องยก ยกไหวไหม ทีละหนึ่ง
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะไปยกไปทีหนึ่ง
ช่วยอะไร ช่วยอะไรเขาเนี่ย